สวัสดีค่ะผู้ชมคะได้เวลารับประทานอาหารแล้ว เมื่อกี้นี้มะละกอไอ้ช้างอยู่ไหนมาดูซิ
นี่ค่ะ
อาจารย์มาดูหน่อยเนี่ย มะละกอไม่มีใบนะคะ มะละกอหัวล้าน แซ่บเลยพี่น้อง แม่นามบอกว่าวันนี้เปิดบ้านให้ลูกแหม่มขอบคุณมากค่ะแม่
คนเดียวค่ะ
โอ้ยคนอื่นก็ให้มาเนี่ยอีแม่
โอ้ให้มาอยู่แต่เพื่อนมีลูก
หนูปฐมฤกษ์
คนแรกค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ถือว่ามันโชคดีนะคะ คุณแม่ก็ เอามะละกอไร้ใบ แล้วก็แกง
ไร้ใบ
แล้วก็แกงมะละกอหัวล้าน แล้วก็แกงอะไรแม่แกงข่าเหรอ
แกงข่าไก่ค่ะ ต้มยำข่า
เนี่ยหนูนะ พี่ลำไยจะรู้ดีว่าหนูนะทานข้าว กินข้าวกับน้ำพริกสิคะ โอ้น้องแหม่มทำไมถึงสวย ทานข้าวกับกะปิค่ะแหม่มกะปิ นั่นนะปลาทูแม่โชว์หน่อยสิอันนี้ได้มาจะได้ เพราะว่าวันนั้นพี่ดีก็เอาไปขายที่วัดศรีโสดาปลาทูตัวบักใหญ่
ตั้งตรงนี้สิ
น้ำพริก โอ้โห
วันนี้ทานน้ำพริกกะปินะคะ แต่ไม่มีผัก
คุณผู้ชมคะ ถ้าใครที่อยากจะทาน ปลาทูตัวใหญ่แบบนี้พรุ่งนี้นะ ที่วัดพุทธวิปัสสนา
วิปัสสนา
รองบีชนะคะ เรามีแม่ค้าปลาทูนะคะ ก็ช่วยกันมากินเพราะว่าพี่เขาก็เอาเงินไปวัดไงต้องซอยกันแม่
อ๋อ
สามตัว10 เหรียญ
สาธุ
แล้วก็วันนี้อาหารดินเนอร์เรานะคะ พิเศษมากเลยค่ะ มารุมมาตุ้มนะคะ อยากให้คนรักนะคะ ต้องกินแกงมะรุมนะคะ จากท่านประธานพระป่าวัดไทยศรีสุดาก็คือคุณยุนะคะ คุณแม่คุณหมอนะคะ โอ้โห เนี่ย แม่รู้ไหมว่าสูตรเนี่ย คนราชบุรี คนราชบุรี น่าจะราชนะ ใช่ไหมคุณยุน่ะ น่าจะเป็น สาวราชบุรีนะคะ เอ๊ะใช่ไหมใช่ราชบุรีไหม เอ๊ะแต่เราจะได้กินไหมเนี่ยจำจังหวัดพี่ก็ไม่ได้เนี่ยแม่คุณหมอแกงส้มมะรุมนะคะ แล้วกุ้งนะคะ ตัวใหญ่มาก เยอะขอบคุณมากค่ะนะคะ ก็ไปแวะ stop by นะคะ อ่ะ บ้านนี้ไม่ค่อยรวยเท่าไหร่นะคะ สังเกตช้อนนะคะคุณผู้ชมคะ <laughs> ช้อนได้อีแม่ คนรวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดอีปี้ละออเจ้า เมื่อใดว่างๆค่อยมากินข้าวนำกัน บ้านนี้รวยค่ะ ดูสิช้อนนี้เป็นช้อนทองนะคะ
18K 18K นะคะ
ป๊าดไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
ไม่ใช่ค่ะ
ป๊าดอีพ่ออีแม่ค่อยขึ้นมาโซกเดี๋ยวได้กินข้าวซ้อนทอง
มาเยี่ยมแม่ก็มาเยี่ยมก่อนหมู่ได้กินข้าวก็ได้กินข้าวซ้อนทองสิคักแต่ลูก
ไปฮิลตันก็ไปบ้านคนแรก อันนั้นบ้านวังน้ำเย็นนะคะ
อือหือ
ทางนู้นก็จะเตรียมต้อนรับหนูนะ คอฟฟิศ
อือหือ
เดี๋ยวอ่านดูก่อน ใส่แว่นตากัน ขอบคุณเจ้า ลูกสาวแม่ พี่ออดี้ เซนิโก้ ปลาทูมาอยู่ในเข่ง
สวัสดีค่ะลูกมาทานข้าวกับแม่นะลูกนะ
เอาหนูมาเปิดปฐมฤกษ์ให้แล้วแม่หนูขอใช้มือได้ไหมตัวนี้
ได้สิคะ
ของหนูนะ
อือหือ
พี่น้องเอ้ยปลาทูแม่ แม่จ๋าขอเป็นสาวโคราชได้ไหม
ได้เอาเลยอยู่ตามใจ
คนโคราชก็ต้องกินข้าวกับมือก็ต้องกินแบบนี้นี่
ตามใจ ตามใจชอบอยู่ชอบอะไรเอาไปเลยลูก
ต้องขออนุญาตนะคะเพราะว่า แหมพยายามจะเลี้ยงให้เป็นผู้ดีกินครอบอะไรนะ ช้อนทอง <laughs> มันก็กลับเป็นบ้านนอกคือเก่า พี่แพรลูกสาวแม่ลูกสาวแม่มาอีกแล้ว
คุณแพรมาทานข้าว
น่ากินจังเลยอร่อย แกงส้มจากคุณแม่คุณหมอนะคะ ปลาทูของพี่ลีมาขายที่วัด3 ตัว 10พรุ่งนี้นะบอกเลยว่าใครมาช้าไม่ได้นะแม่ปลาทูอะ หมดแล้วหมดเลย ไปฮิวตันทำพริกกะปิให้เขาทานวันนี้หนูโชคดีได้
อร่อยไหมลูกที่มันกะปิแม่อร่อยไหม
เดี๋ยวชิมไม่ได้ชิมเลย อย่าเชื่อคำล่ำลือ แต่เราขาดผักไม่เป็นไร หนูว่าจะเอากระหล่ำมาไม่มีเวลา
เอาผักสดไหม
หนูต้องใส่ผักสดนะแม่ อู้ พริกโดดเผ็ดเผ็ดเผ็ด นี่คือมารุมอเมริกาก็มีนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา มาเบิงมาเบิงมาเบิง เมนูมีอะไรมั่ง อ่ะ
น้ำพริกแม่เป็นยังไงบ้างคุณลูก
มามิ I tell you to the best excellent คุณนะพูดภาษาอังกฤษไหม The best delicious
อ่ะ delicious
คุณแม่คุณหมอใส่กุ้งใหญ่นะคะเนี่ย ยุรสชาติไม่ต้องเติมเลยพี่แม่
จ้ะ
รสชาติเข้มข้น ขอบคุณมากที่ให้พลัง หนูน่ะขับรถมาเหนื่อยๆจากบ้านมา2 ชั่วโมงนั่นเนี่ยแม่ มากกว่าดิ แม่บัวเอ้ย แม่วิไล หนูกินข้าวบ้านแม่นอมนะวันเนี้ยเป็นสาวโคราชใครจะว่าเชยก็ช่างเนาะพี่ออดี้เนาะ เรามันเด็กบ้านนอกกินข้าวด้วยมือ ส้มตำส้มตำหัวโล้น ใบมันหนาวใบมันร่วงใช่ป่ะแม่
ใช่ มันหนาวไง
แม่ปลาทูมันก็ทดแทนปลาสลิดได้เนาะ
อะไรนะ
ปลาทูทอดมันก็ทดแทนกินกับแกงส้มอ่ะ
ได้สิคะ เออได้ได้
อืม เวลาดีๆแบบนี้ อืม สั่งได้นะปลาทูอ่ะ ตัวใหญ่ถ้าบ้านเราเหลือตัวเนี้ยกินทั้งหมู่บ้านเลยนะแม่ เนาะ ปนน่ะ
ใช่ใช่อันนี้จริง
พูดถึงปลาทูหนูเคยลำบากนะแม่แม่หนูไปเล่หนังอะ
อืม
แม่บอก เงิน200 บาทเนี่ย จะต้องเอาให้พี่ชายเลี้ยงทุกคนในบ้านแม่ไปเล่นหนัง10
อืม
วันเนี่ยเงิน 200 บาทอยู่ไปทำไงก็ได้
อ่าฮะ อือฮึ
ไปตลาดถั่วงอกบาทหนึ่งปลาทู เข่งละบาท
อือฮึ
ใช่ไหม
เมื่อก่อนมันก็แข่งระบาดสามสี่ตัวเนาะ
อืมฮะพี่ลีเจ้าของปลาทูมาแล้ว มาแล้วเจ้าของปลาทู แม่ พี่ลี
พี่ลีมาทานข้าว
<laughs> อยู่บ้านหนูจะบอกความจริงให้นะหนูกินปลาทูทุกวันเลย
เหรอ
กินปลาทูทุกวันเลย
ไอ้นี่ปลาทูปลาพี่ลีนะ
ใคร ไปที่บูธแหม่มทีวีนะ ไปที่บูธแหม่มเลยอยู่ใกล้ต้นไม้พระอาจารย์บอกว่าอยู่ใต้ต้นไม้นะ
อ๋อ
แต่ใต้ต้นไม้มันร่มดี ไป แล้วก็ จะไปกันหาขบวนลำ พระป่าของแม่คุณแม่สุชาดานะคะท่านเป็นเจ้าภาพโมทนาสาธุกับคุณแม่สุชาดานะคะแม่ แหม่มทีวีก็เอาต้นหนึ่งนะแม่นะไปติดต้นของหนูด้วย
อือฮึ
แม่เดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก่อน แม่บอกว่าพระอาจารย์วิโรจน์วิรัตเนาะ
อือฮึ
ที่วัดที่ไหน
นาคอะไรนี่แหละ
ท่านจะ เราจะซื้อถวายตู้เย็นใช่ไหมแม่รู้ไหมอานิสงส์ซื้อตู้เย็นเนี่ยชีวิตเราจะร่มเย็นนะ
ใช่ เหรอ
เย้ หนูก็คนหนึ่งล่ะหนูเพื่อน
พัน ไปดูเอาไว้แล้ว
ขึ้นบ้านใหม่หนูก็จะชอบซื้อตู้เย็นให้เขานะ
อืม
แล้วแม่หนูแม่เครือก่อนท่านจะเสียชีวิตเนี่ยแม่หนูก็พาแม่ไปช้อปปิ้งซื้อตู้เย็นไปให้น้องสาวของแม่นมนะคะ ขนาดนั่งรถเข็นนั่นน่ะคุณยายเครือน่ะ
อืม
แจกตู้เย็นค่ะ นี่แหละใช่เลยชีวิตจะได้ร่มเย็น บ่ร่ำบ่รวยแต่ว่า ก็สะสมบุญเกาะกันไป
แต่ปีนี้ทำห้องน้ำสามที่เลยนะ เราจะได้ มีความสุข ชอบกินหัวปลา
วันนี้ก็ได้คุยกับพี่ทัศนีนะคะก็กำลังทำ กระเบื้อง หนูก็ทำ56 แผ่นตามอายุเลยแผ่นละ 2 เหรียญ
อืม
เนี่ย กินเป็นนะเนี่ยเนาะ หัวปลาทู ดูแม่นอมกินหัวปลาทู พี่ลี หัวปลาทูก็ไม่ให้เว้นนะคะ ยำ พี่บุษบา ทำไม อ๋อ ผักแก้ม เพิ่งตามมา อ๋อ เพราะว่าแบบมาด่วนนะคะ พี่อีท สวัสดีค่ะ พี่อีท ลาสเวกัส คุณพยาบาลนะคะ พยาบาลต่อพยาบาลคุยกันเองอะ อันนั้นก็พยาบาล <laughs> พี่อีท บุษบา
สวัสดีค่ะ retire หรือยัง
รีแล้วค่ะ
รีแล้วเหรอ
เฉพาะเดือนหนึ่งก็ 3-4 พันแล้วนั่นน่ะ
โชคดีแล้วค่ะ
พยาบาลนี้เงินเยอะนะ ใช่ไหม 3-4 พันนะ
ใช่
เดือนหนึ่งนั่นน่ะ พี่สบายดีนะคะ คือมาแบบด่วนไม่ต้องจัดเต็มก็ได้ จัดแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แค่ได้เข้ามารั้วนี่ก็บุญแล้วเนี่ยนะ <laughs> บ้านเขานี่ต้องคัดนะ เพราะว่าทองทั้งนั้นเนี่ย ช้อนดูสิ <laughs> ซ้อนบ่แม่นซ้อนธรรมดาเด้อ จริงๆแล้วหนูชอบกินช้อนคนใช้นะแม่ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะทานข้าวแล้ว เพราะว่าผู้ใหญ่สอนไว้ว่าเวลาทานข้าวอย่าคุย
แล้วมันจะโชก
มันจะโชกกันนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณคุณแม่คุณหมอนะคะ แกงส้มอร่อยมาก ขอบคุณพี่ลีนะคะ ปลาทูนะคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ ที่วัดลองบีช ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย